สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการตามติดชีวิตทุ่งผมเรืองลมแดมทองครับพิธีกรภาคสนามถายหน้าไปหลายวันเพราะว่าไม่สบายหลังจากจากลับมาจากงานท่อกระถินเพิ่งฟื้นนะไปนอนพักอยู่ที่บริษัทของบัญชาทิวิชัยสองสามวัน ี่วนทุเรียนโอ้แย่เนี่ยไอไม่ยอมหยุดวันนี้เพิ่งมาถึงบ้านนะครับที่จอหอ,อ,อนครราชสีมาเพิ่ง <c oughs> <c oughs> จะฟื้น <c oughs> <c oughs> ไอไอกับแย่แย <c oughs> บ้านลกเลย <c oughs> ไม่ได้ตัดหญ้าเละ เขาส่งความสุขไปยัง,งคุณชะบา <c oughs> ลอดทองที่ชมอยู่ในขณะนี้แล้วก็เขาฝา่าความคิดถึงไปยังคุณประทุมยอดเพชรยอดแสงอนะที่ชมอยู่ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันไม่ทิ้งกันนะก็มาถึงบ้านแล้วต้องพักผ่อน แล้วค่อยเดินทางต่อ <c oughs> เออในวงการบันเทิงก็ยังมีงานอีกหลายงานงานท่อตินิ่งไว้หมดนะผมก็สงสัยไปไม่ได้นะงานท่านรองวาน,นิ์อินทรัตนะครับท่านไปท่อที่จังหวัดอุบลน,นะก็จะมีคุณซูปเปอรนะ์จะไปนะซูปเปอรนะ์แล้วก็จะมีภาพภูมิทั่ปง,งานนะ เดินทางไปแล้วก็วันที่สองเนี่ยคุณหมูกิจสิติการน้ำทิพย์เนี่ยเขาจัดชมลมนักเพลงลูกทุ่งนะครับที่วัดเอ,อบางบัวทองนะ mm hmm. ใกล้ก็ไปเที่ยวกันนะครับอยู่เกณฑ์นั้นนะครับ mm hmm. ก็ขอ <c oughs> ส่งใจไปให้กับบรรดาท่านผู้ชมตลอดทั้งแฟนเพลงนะ จะไปสน,นุกสนาเัางก็ไปเชิญไปนะครับวันที่สองนี้นะ <c oughs> ที่วัดบางบัวทองนะครับพานพรานางเก้าไม่ไกลนะถามก็รู้อยู่ตรงไหนนะครับแมนะวันนี้ก็ขอให้บรรดาท่านผู้ชมตลอดตั้งแปมเพลงจงโชคดีนะครับเย็นนีสวัสดีครับ